พุทธวจนะคืออะไร วจนะเนี่ยแปลว่า คำพูดหรือคำที่ออกจากปาก พุทธะ เป็นหนึ่งในชื่อของพระศาสดา ที่จะมีในพระสูตรที่มี คนไปถามพระศาสดาว่าท่านเป็นใครนะเป็นมนุษย์หรือเป็นเทวดาหรือเป็นยักษ์หรือนะ พระพุทธเจ้าก็จะปฏิเสธบอกว่าให้จำว่าเราเป็นพุทธะ นะ ดังนั้นคำว่าพุทธะเป็นชื่อหนึ่งของพระศาสดาพุทธวจนะ เป็นคำที่พระองค์ทรงตรัสไว้ในพระสูตรที่ตรัสว่า อนุชานามิภิกขเวสกายะนิรุตติยาพุทธวจนังปริยาปุนิตุนติ เราอนุญาตให้ภิกขุทั้งหลายเล่าเรียนพุทธวจนะตามภาษาเดิม หรือตามสำเนียงของตนของตน นะ นี่ก็จะเป็นคำที่พระศาสดาทรงตรัสสอนให้ภิกขุเนี่ย เล่าเรียน คำที่ออกจากปากของพระองค์ นะโดยตรง ดังนั้น พุทธวจนะก็คือ คำพูดของพระศาสดาตรงๆนั่นเอง เหตุผล นะ เพราะว่า พระศาสดาท่านบอกว่าท่านคือผู้เดียว ที่กำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูด ไม่ให้พลาด คือผิดไม่ได้ ตรัสกับอัคคิเวสนะ บอกว่าอัคคิเวสนะ จำเดิมแต่เราเริ่มแสดง กระทั่งคำสุดท้ายแห่งการกล่าวเรื่องนั้นๆย่อมตั้งไว้ซึ่งจิตในสมาธินิมิตอันเป็นในภายใน ให้จิตดำรงอยู่ให้จิตตั้งมั่นอยู่ ดังนั้นพระผู้มีพระภาคพระศาสดาของเราเนี่ย มีความสามารถในการกำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดไม่ให้พลาดแม้แต่คำเดียว ท่านคนเดียวเลย นอกนั้นไม่ใช่ ท่านยกท่านคนเดียวคือท่านสามารถทำตรงนี้ได้ นะ และคำของพระศาสดาของเรานั้นเป็นอากาลิโก ใช้ได้ตลอดกาล ซึ่งไม่มี สาวกคนใดแม้เขาจะเป็นอรหันต์ก็ตาม ที่จะบอกว่าคำพูดของเขาเป็นอากาลิโก มีแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าเท่านั้น นี่เป็นความสามารถที่ มีในศาสดาของเรา อีกความสามารถหนึ่งพระศาสดาบอกว่าพระองค์เนี่ยแสดงธรรมะเนี่ย ประดุจราชสีห์ตะครุบเหยื่อ ครั้งเดียวต้องไม่พลาด นั้นพระศาสดาแสดงธรรม ครั้งเดียวจะไม่มีการผิด และการแสดงธรรมะของพระองค์นั้น จะสอดรับไม่ขัดแย้งกัน ตลอดราตรีที่ตรัสรู้ถึงราตรีที่ปรินิพพาน พระองค์ตรัสกับภิกขุทั้งหลายว่าภิกขุทั้งหลาย นับตั้งแต่ราตรีที่ตถาคตได้ตรัสรู้กระทั่งราตรีที่ตถาคตได้ปรินิพพาน ตลอดเวลาระหว่างนั้นตถาคตได้กล่าวสอนพร่ำสอนแสดงออกซึ่งถ้อยคำใด ถ้อยคำเหล่านั้นทั้งหมดย่อมเข้ากันได้โดยประการเดียวทั้งสิ้น ไม่แย้งกันเป็นประการอื่นเลย นะ ดังนั้นพระผู้มีพระภาคบอกความสามารถตรงนี้มีในพระองค์คนเดียว บุคคลใดก็ตามที่สามารถทำคำพูดได้สอดรับไม่ขัดแย้งกันนั้น บุคคลนั้นจะถูกขนานนามว่าตถาคต นะ ดังนั้นไม่มีอรหันต์คนใด ที่ได้รับการขนานนามว่าตถาคต มีพระผู้มีพระภาคของเราผู้เดียว นะ ดังนั้นพระผู้มีพระภาคจึงตรัส บอก เหตุความแตกต่าง ของความเป็นอรหันต์ประเภทสัมมาสัมพุทธะ กับภิกขุผู้ปัญญาวิมุตติ พวกเป็นอรหันต์หลุดพ้นด้วยปัญญา นะ มีความแตกต่างกันอย่างไร พระศาสดาบอกว่าตถาคตเนี่ย ได้ทำมรรคที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น ได้ทำมรรคที่ยังไม่มีใครกล่าวให้เป็นมรรคที่กล่าวกันแล้ว ตถาคตเป็นมัคคัญญู รู้มรรค เป็นมัคควิทูรู้แจ้งมรรค เป็นมัคคโกวิโทเป็นผู้ฉลาดในมรรค ส่วนสาวกทั้งหลายในการนี้เธอเป็นเพียง มัคคานุคา ผู้เดินตามมาในภายหลังเท่านั้น เป็นผู้เดินตามมรรค นี้แลคือความผิดแผกแตกต่างกันการกระทำที่แตกต่างกันความมุ่งหมายที่แตกต่างกัน ระหว่าง ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะกับภิกขุผู้ปัญญาวิมุตติ ดังนั้นภิกขุรูปนั้นจะเป็นผู้หลุดพ้นด้วยปัญญา เก่งขนาดนั้นก็ตาม นะก็เป็นเพียงมัคคานุคาไม่ได้เป็นมัคคโกวิโทฉลาดในมรรคเหมือนพระศาสดา ดังนั้นเราต้องทราบ คุณสมบัติของศาสดาของเราก่อนที่พระองค์ยกพระองค์คนเดียวเท่านั้นในโลกธาตุนี้ ว่าไม่มีใครเสมอเหมือนพระองค์ ดังนั้นคำที่ออกจากปากของศาสดาของเรานั้น ถูกต้องที่สุดดีที่สุดประเสริฐที่สุด คำสอนนั้น ต้องมาจาก อรหันต์ประเภทสัมมาสัมพุทธะ สัมมาสัมพุทธะแปลว่า รู้หรือตรัสรู้ชอบด้วยตนเอง <coughs> โดยไม่ต้องอาศัยใคร นะ ดังนั้น ท่านไม่ใช่เป็นอรหันต์ประเภทมัคคานุคาแต่ท่านเป็นอรหันต์ประเภทสัมมาสัมพุทธะ ดังนั้นชื่อจริงๆเต็มๆของพระองค์เนี่ยพระองค์จะใช้คำว่าตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะ นะ นี่คือชื่อพระศาสดาของเราเต็มๆนั้นให้เรามี ศรัทธา ที่ถูกต้องต่อพระศาสดาตรงนี้ รู้ความสามารถที่ถูกต้อง ด้วยการที่พระองค์บอกเอาไว้ด้วยตัวพระองค์เอง เราจะได้ทราบว่านี้คือสิ่งเดียวที่ไม่มีใครเสมอเหมือนพระองค์ และด้วยเหตุผล อีกหลายๆพระสูตรที่รวบรวมมาให้ในแผ่นพับตรงนี้ ที่เป็นเหตุผลที่พระศาสดาทรงตรัสด้วยพระองค์เอง นะ ว่าทำไมจะต้อง ศึกษาและฟังคำของพระองค์เท่านั้น เพราะพระองค์บอกเพิ่มอีกว่า ในกาลยืดยาวนานฝ่ายอนาคต จักมีภิกขุไม่สนใจคำตถาคต สุตตันตะเหล่าใดที่นักกวีแต่งขึ้นใหม่ เป็นคำร้อยกรองประเภทกาบกลอนมีอักษรสละสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตรเป็นเรื่องนอกแนว เป็นคำกล่าวของสาวก เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่ เธอไปฟังด้วยดีไปเงี่ยหูฟัง ไปตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและสำคัญไปว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน ส่วนสุตตันตะเหล่าใดที่เป็นคำของตถาคตเป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้ง เป็นชั้นโลกุตระว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตา เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอกลับไม่ฟังด้วยดีไม่เงี่ยหูฟัง ไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน นะ การที่ทำลักษณะอย่างนี้พระองค์บอกว่า คำของตถาคตจะค่อยๆอันตรธานหายไปจากโลก พระองค์เปรียบเหมือนกลองศึกของกษัตริย์พวกทัสสารหะชื่ออานากะ กลองอานากะนี้เมื่อมีแผลแตกหรือลิ กษัตริย์ทัสสารหะก็หาเนื้อไม้อื่นทำเป็นลิ่มตีเสริมเข้าไปในรอยแตกของกลองนั้น พอตีไปอีกก็แตกอีกก็เอาเนื้อไม้อื่นทำเป็นลิ่มตีเสริมเข้าไปอีก ทำอย่างนี้ทุกคราวทุกคราวไปในที่สุด เนื้อไม้เดิมของตัวกลองก็หมดสิ้นไปเหลืออยู่แต่เพียงเนื้อไม้ที่ทำเสริมเข้าใหม่เท่านั้น ฉันใดก็ฉันนั้น สุตตันตะเหล่าใดที่เป็นคำของตถาคต เป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตระว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตา ความอันตรธานนั้นจะมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ ดังนั้นในอนาคตการเนี่ยนี่เราผ่านมา 2,000 กว่าปี นะ เราก็จะ ไม่ค่อยรู้จักคำตถาคตละคำของพระศาสดาของเราเอง คำพระผู้มีพระภาคของเราก็ค่อยๆอันตรธานหายไป เริ่มไม่มีใครทรงจำเริ่มไม่มีใครเข้าใจในคำของพระองค์เพราะไม่มีการทรงจำไม่มีการอธิ มาเชื่อมโยงถ่ายทอดคำของพระองค์ให้เห็น นะประจักษ์อย่างนี้ นะ เราก็พยายามจะป้องกันเหตุแห่งความอันตรธานของคำของพระศาสดา ด้วยการที่เราต้องเข้ามาสนใจฟังคำของพระองค์ ซึ่งเราอย่าไปคิดเองว่าคำของพระองค์สูงเกินไกลเกิน นะ เราต้องเชื่อมั่นว่าถ้าเราได้ยินได้ฟังคำศาสดานั้น นั่นคือสิ่งที่ประเสริฐที่สุด และพระองค์บอกเลยว่าสัตว์ที่กำลังท่องเที่ยวเวียนเกิดเวียนตายในสังสารวัฏเนี่ย โอกาสจะได้ยินได้ฟังคำตถาคตนั้นเกิดขึ้นได้ยากมาก มีปริมาณเพียงแค่เท่ากับเศษดินที่ติดปลายเล็บพระองค์ เมื่อเทียบกับดินในมหาปฐพีทั้งโลก สัตว์จำนวนมากเท่าดินมหาปฐพีไม่ได้สดับในคำตถาคต มีเพียงสัตว์แค่เศษดินปลายเล็บเท่านั้นที่มีโอกาสได้สดับคำของตถาคต และพระองค์ยังตรัสว่า ถ้าเรามาศึกษาคำของพระองค์นั้นเราจะเป็นบริษัทที่เลิศ พระองค์ให้ชื่อว่า บริษัทประเภทปฏิปุจฉาวินีตาปริสาโนอุกาจิตวินีตา คือสุตตันตะเหล่าใดที่เป็นคำของตถาคตเป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตระว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตา เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอย่อมฟังด้วยดีย่อมเงี่ยหูฟังย่อมตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึง และย่อมสำคัญว่า เป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน ดังนั้น พระศาสดาทรงตรัสด้วยพระองค์เองว่า ให้ฟังคำของพระองค์นะนี่คือเหตุผลต่างๆตามพระสูตร ที่พระองค์ตรัสไว้ 2,000 กว่าปีแล้ว อีกพระสูตรหนึ่ง คือพระองค์เนี่ย บัญญัติว่าไม่ให้ภิกขุเนี่ย นะ เพิกถอน หรือบัญญัติใหม่ บอกภิกขุทั้งหลายภิกขุทั้งหลายจักไม่บัญญัติสิ่งที่ไม่เคยบัญญัติ ภิกขุทั้งหลายจักไม่เพิกถอนสิ่งที่บัญญัติไว้แล้ว จักสมาทานศึกษาในสิกขาบทที่บัญญัติไว้แล้วอย่างเคร่งครัดอยู่เพียงใด ความเจริญก็เป็นสิ่งที่ภิกขุทั้งหลายหวังได้ไม่มีความเสื่อมเลยอยู่เพียงนั้น นี่คือเหตุผลในพระสูตรต่างๆที่ เราได้เข้าไปพบเจอ แล้วเชื่อมโยงให้พวกเราเห็นความสำคัญ ในคำศาสดาของเราเองโดยตรง โดยไม่ต้องมีใครมาอธิบายเพิ่ม การอธิบายคำศาสดานั้น ต้องใช้คำศาสดาด้วยกันเองมาอธิบายคำศาสดา นี่เป็นวิธีเดียว คือเอาคำของพระพุทธเจ้ามา อธิบายคำพระพุทธเจ้าด้วยกันเอง เพราะพระองค์เนี่ย เป็นผู้ที่มีนิยามศัพท์ของพระองค์ไว้เรียบร้อยหมดแล้ว อย่างถ้าท่านบอกให้เราปล่อยวางขันธ์ห้า แล้วเราไม่รู้ว่าขันธ์ห้าคืออะไร เราก็ต้องนั่งอ่านคำของพระองค์ไปเรื่อยๆ แล้วเราจะเจอว่าพระองค์จะอธิบายว่า รูปคืออะไรเวทนาคืออะไรสัญญาสังขารวิญญาณคืออะไร กิริยาที่แตกสลายได้เพราะความร้อนหนาวเย็นหิวกระหายเรียกว่ารูป เวทนาถูกแบ่งเป็นสุขเวทนาทุกขเวทนาอทุกขมสุขเวทนา ท่านจะมีนิยามศัพท์ของท่านหมดทุกตัว ดังนั้นไม่ต้องไปวิ่งหานิยามการอธิบายจากบุคคลอื่นใดในโลก พระองค์ตรัสว่าคำสอนของพระองค์นั้นตลอด 45 ปีที่พระองค์ตรัสสอนมา บริบูรณ์บริสุทธิ์ดีแล้วสิ้นเชิง นะ บริบูรณ์เนี่ยคือไม่ยิ่งและไม่หย่อนคือไม่เกินและไม่ขาดพอดีเป๊ะทุกพยัญชนะ นะ ดังนั้น บอกพระสูตรที่พระศาสดาทรงตรัสด้วยพระองค์เองก่อนว่า เหตุผล ความ เก่งของพระพุทธเจ้าความสามารถของพระพุทธเจ้า และเหตุผลอย่างไรที่พระองค์เนี่ย ทรงตรัสไว้ จึงเป็นเหตุว่าอ๋อเราต้องมาฟังพุทธวจนะเท่านั้นเลย นะ ดังนั้นเมื่อพระองค์ยกพระองค์คนเดียวที่พูดไม่ผิด ต่ำกว่าพระพุทธเจ้าผิดพลาดได้หมด นะ ดังนั้น คำสอนต้องถูกผลิตจากสัมมาสัมพุทธะเท่านั้น ถึงเป็นคำสอนที่ ถูกต้อง นะ ไม่มีข้อผิด ทีนี้ ในปัจจุบันเนี่ยคำสอนของพระศาสดาเนี่ยนำมาจากไหน เราก็เริ่มเช็ค คำสอนพระศาสดามีมากที่สุดอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าพระไตรปิฎก พระไตรปิฎกภาษาไทยปัจจุบันในแต่ละสำนักเนี่ยเขาเอามาจากไหน เอามาจากยุครัชกาลที่5ชื่อว่าพระไตรปิฎกจปล.อักษรสยามรศ112ทำเมื่อปี2431ถึง2436นิมนต์ภิกขุมา100 กว่ารูปทั่วประเทศ มาประชุมกันที่วัดพระแก้ว แล้วช่วยกันเปลี่ยน พระไตรปิฎกอักขระขอมาเป็นอักขระสยาม จัดเป็นพระไตรปิฎกที่เป็นรูปแบบหนังสือครั้งแรกในโลก แจกไป500กว่าอารามทั่วประเทศและแจกไป260กว่าแห่งทั่วโลก พระไตรปิฎกตัวนี้ที่รัชกาลที่5ได้ดำริธรรมนั้น นำฐานข้อมูลหลักฐานมาจากไหน นำมาจากใบลานอักษรขอมที่รัชกาลที่1เป็นผู้ดำริธรรม โดยนิมนต์ภิกขุในประเทศไทยนี่แหละ200กว่ารูปทั่วประเทศ มาประชุมกันที่วัดพระศรีสรรเพชญคือวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ปัจจุบัน กระทำเมื่อปี 2331 โดยรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยนี่ ขอยืมพระไตรปิฎกจากประเทศลาวกับรามันมา แล้ว อาราธนาให้ภิกขุ200กว่ารูปนี้ ลอกพระไตรปิฎกจากประเทศลาวรามันเนี่ยใหม่ทั้งหมด ใช้เวลาทำอยู่ประมาณ5เดือน งานนี้จึงเสร็จ เป็นพระไตรปิฎกที่เป็นใบลานอักษรขอม ปัจจุบันพระไตรปิฎกตัวนี้ยังอยู่ ที่หอมณเฑียรธรรมที่วัดพระแก้ว หลักฐานตรงนี้ตกมาถึงรัชกาลที่5รัชกาลที่5จึงดำริ ให้ ภิกขุช่วยกันเปลี่ยนเป็นอักขระสยาม เหมือนกับประเทศทั่วโลกที่เขาก็มีพระไตรปิฎกที่เป็นอักษรของประเทศเขา นะ อันนี้ให้เราทราบที่มาที่ไปก่อนว่า สิ่งที่จะนำมาบอกให้พวกเราทราบ ต่อไปนี้เนี่ย เป็นข้อมูล ตั้งแต่สมัยยุครัชกาลที่หนึ่ง ซึ่งถ่ายทอดกันมา เหมือนกับภิกขุเนี่ยห่มจีวรซ้อนสังฆากัดลูกดุมลังดุมถือบาตรจีวรเนี่ย สิ่งเนี้ยนำมาจากไหน หลักฐานอะไร มีภิกขุบวชก่อนเรามาตลอดยุคสมัย นะภิกขุก่อนนั้นประพฤติปฏิบัติอย่างไร นะ นี่เป็นฐานข้อมูล ที่สืบทอดกันมาโดยผู้นำประเทศของเราทุกยุคทุกสมัย ไม่ได้ขาดตอนจนกระทั่งถึงปัจจุบัน เพื่อเราจะได้ทราบว่า สิ่งที่เราประพฤติปฏิบัติวันนี้กับสิ่งที่พระศาสดาสอนเมื่อ 2,000 กว่าปีที่แล้ว มันเหมือนกันไหม อะไรต่างอะไรไม่ต่าง นะอะไรที่ ถูกต้องเราก็ดำรงคงไว้ เพื่อเราจะดำรงรักษา พระธรรมคำสอนของพระศาสดา ให้ดำรงอยู่ในโลกตลอดตราบนานเท่านาน เป็นประโยชน์ต่อมหาชนเป็นความสุขของมหาชนในโลก